หนีห่าวเพื่อนๆ รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาอธิบายความเกลือยังไงนะเพื่อนๆ มันเกลือแบบเกลือมากๆเลยเพื่อนๆ ก็มีแบบ diamond อยู่แบบ10,000นะเพื่อนๆ10,000 diamond นะเพื่อนๆ แต่ว่าแบบเพื่อนๆลองดูท้ายคลิปแล้วกันว่าหมดไปเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ที่แลกมา2ชุดอะเพื่อนๆ ก็มีแลกชุดกระต่ายไหมฟันสี ม่วงนะเพื่อนๆของผู้ชายเพราะว่าของผู้หญิงสีม่วงตัวนี้เรามีแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็เราก็เลือกอยู่ว่าจะแลกเป็นตัวของสีไหนดี แต่เราชอบทรงผมสีม่วงนะเพื่อนๆนะทรงผมสีชมพูชมพูนะเพื่อนๆเราก็เลยแลกเป็นสีนี้มานะเพื่อนๆก็ลองเอาทั้งสีม่วงของผู้หญิงสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยมาจับแมทใส่กันก็จะได้แบบแต่งยำๆรวมกันนะเพื่อนๆก็จะได้ชุดประมาณนี้เลยเพื่อนๆเราก็ว่าก็แต่งก็น่ารักดีนะเพื่อนๆแต่งใส่ไปทำคลิปหรือใส่ไปเข้าโซนนะคะจีบหนุ่มอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อนๆก็น่ารักดีนะเพื่อนๆใครแบบเกลือเหมือนเราบ้างเพื่อนๆคอมเมนต์บอกเราหน่อยดูมาจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่คอมเมนต์ต้องคอมเมนต์แล้วนะเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆ